มันจะเข้าข้างใช่ไหมที่เราไปเจอกันใช่ไหมสุนทร
ครับเราไปเข้านู่นดีกว่า
ใช่เข้าสุดรั้วน่ะ
ซอยนู่นดีกว่า ครับ
นู่นไปหน้านู่นอันนี้มันสวนสาธารณะ
ครับ
ยังไงล่ะใช่เลย
อันนี้มันเข้าไปตลาด
อันเนี้ยใช่ ตั้งแต่นี้ไป
ใช่เนี่ยใช่
ใช่เราไปเข้านู่นที่ต้นสนใหญ่
ครับ
แถวข้างหน้าเนี่ยดูให้ดีมีถนนซอยเข้าไป นี่แหละเข้าเนี่ย เข้าที่คนเดินนั่นน่ะ เอาสักยกไหมเรามีแต่วงใหญ่
<laughs> แต่วงใหญ่อะ
เออแม่เบนยืนสูบเบี้ยวอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ เออเนี่ยค่ะทุกคน อันนี้มาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยว
จอดตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวจะไปเติมก๊าซ แล้วเดี๋ยวผมจะออกไปเติมก๊าซอยู่ครับ
อ๋อ
ออกไปจะได้ไม่ต้องเติม
ใช่ใช่
มันอยู่
มันอยู่ไม่ไกลใช่ไหม เออ แต่มารับเราแล้วเนี่ย แต่วงมารับแล้วแม่วัด มาวัดไม่รับอ่ะแม่วัดเออ
ใช่ตึงขา
ตึงค่ะ เอาแต่มารับแล้ว
ยิ่งใหญ่ไหมลูกยิ่งใหญ่
อีหูไม่ยอมขึ้น เราจะไปอยู่ไหนกันเนี่ย ต้องอยู่แถวนี้แหละไม่วะ สวัสดีค่ะ
ใช่
อะไรพี่ต้อย
บอกให้นงเข้าตรงไหนเมื่อกี้มันต้องถึงบอก
เข้าไฟแดงที่สองเลยอะครับ
แล้วเข้าเลยบอก
สวัสดีค่ะทุกคน
ตรงมาแล้วก็
สวัสดีค่ะทั้ง
ไปยู จะยูเทิร์นไปอ้อมวงเวียนแล้วก็
กี่คนอ่ะ 93คนค่ะ
นี่แหละ
ไม่รู้เธอคุยกับมันแล้วกันคุยกับนง แล้วมาจอดตรงนี้เลย จอดตรงนี้เลย
พี่ต้อยแล้วเขาอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย พวกไม่เป็นมายัง อ๋อเหรอ เดี๋ยวไปหากลุ่ม ที่จอดรถฟ้างฝางค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานานแล้วเหรอนก
เพิ่งมาถึงค่ะแม่
เอาเหรอ ไหนคันไหนมา
คันนี้ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้เอาคันนี้มาค่ะ
เอาคันนี้มาฮะ
ไหนเอาคันไหนมา
เพิ่งมา นกอะนกใช่เหรอ
วันนี้เอาคันนี้มาค่ะ
เขาเอารถตู้หา
ไม่ใช่รถปิกอัพค่ะแม่
จริงเหรอไหน
คันนี้ค่ะ
คันนี้จริงๆเหรอ
ค่ะ
โอ้
มา8 คนแม่
โหของนกเหรอ
ไม่ของแม่แอมของนกจอดไว้บ้านแม่เบน
ของแอมเหรอสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
เอา
เพิ่งมาถึงเหมือนกันเหรอ
อ๋อรถ มาถึงแล้วก็ไปที่พักแป๊บหนึ่งไป
อ๋อ
เอากระเป๋าเสื้อผ้าลงไว้
แล้วยังไม่ได้เดินเข้าไปในงานใช่ไหม
แล้วก็มายังเห็นมันร้อนไง
พอดีเอาแอคคอร์ดจอดไว้บ้านแม่เบน
ร้อน
แล้วตัวเองยังไงพรุ่งนี้ตัวเองเอาขับรถมา
พรุ่งนี้รถตู้ไปเชียงใหม่
เออ
คืนนี้กลับไปนอนที่สุโขทัย
เออ
ตอนเช้าก็ต้องไปรับ
สวัสดีค่ะ
เสียบ
สวัสดีค่ะทุกคน เกือบจะใส่เสื้อตัวนี้มาแล้วไม่รู้ไง เอามานะแต่ไม่ได้เอามาแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าใครจะใส่อะไรมา เป็นไงเพิ่งมาถึงอะ ตอนนี้ค่ะมาเต็มรถเลยสิ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะสุโขทัยมาแล้วเดี๋ยวตามมาอีก
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวตามอีกหลายหลายท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ดา
ใครขับเอ่ยสวัสดีค่ะเนี่ยอ๋อ อ๋อเอาไปที่งานนะสวยดี ได้สวย น่าจะเอามา ทุกงานแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เอาไปด้วยนะ
ไม่ติดรถไปอยู่แล้วไง
เออ เอาเดินแล้วเดินหน้าเอาแล้วเดินนะ เดิน เดินดิ เขาว่าต้อนรับเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมยิ่งใหญ่ขนาดไหน ฮะไม่เป็น
ฮะ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะเขามีแต่วงมาต้อนรับเลย สวัสดีค่ะแม่วันแม่นาสวัสดีค่ะเอาเลย
จะเต้นอย่างเดียวนะ กำลังใจค่ะ
เดี๋ยว อันนี้ดรัมเมเยอร์ค่ะดรัมเมเยอร์ เขาเข้าใจทำสวยนะทำป้ายนะ อันนี้เป็นไม้เหรอไม่เป็น
เป็นโฟมค่ะ
อ๋อมันก็ไม่ทนเท่าไหร่ทีนะ ขอดูหน่อย อ๋อไม่ได้หรอกโดนนั่นปะบางเหมือนกัน นึกว่าเป็นไม้
ไม่
เอาแล้ว เออเนี่ย เข้ากันเลยนะไม่ใช่เขาต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเออ เออ อะไร เด็กก็งงอะไรวะ มันมาจากไหนเนี่ย ถามว่าอายไหมไม่ อายไหมอาย ไปแยกซีนเด็กเขาเฉยเลย เด็กเขายิ้ม ไอ้ป้านี่มาทำอะไร ไม่น่ารัก
เด็กมันอยากจะขำมันกันมันขำไม่ออก
เดี๋ยวเด็กๆเป่าไม่ถูกอ่ะ น้องนิดเดียวเอง ให้น้องดีกว่า หัววะอะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
เขาเข้างานกันแล้วปะ
ฮะ ไปแล้วเหรอแม่
ไม่ก็แล้วแต่ ตรงนู้นมันแดดร้อนมีเส้นร่มหลบหรือเปล่าก็ไม่รู้
เตรียมยาวเลย27 28
<laughs> ยาวเลย จริงๆถ้ามีเสือก็นั่งตรงแถวนี้
เอาไมค์มาให้พี่ดาแล้วไมค์นั่น
แล้วไปใช้ได้ไหมอ๋อ
ถ้าเปิดมันก็ติดเลยมีเสียงเอ็กโคด้วย
อ๋อโถ แล้วแม่
เดี๋ยวเอามาเอาลงมา
เอาลงมาดีฝ่าเดี๋ยวมาใส่กระเป๋าพี่ไว้
ไม่เอาไว้บนรถก่อนเหรอไม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวขี้เกียจเดินมาเอา <laughs> ไม่ต้องมายุ่ง <laughs> อุตส่าห์เขาใช้เธอ
บอกให้เอาไว้รถก็ไม่เอาไว้อ่ะ
ไม่เอาไม่เดี๋ยวขี้เกียจเดินมาเอา
อะไรเนี่ย
ไอ้พวกอุปกรณ์ขาตั้ง ไม่มีอะไรมากหรอก อุปกรณ์ไลฟ์สด
อย่าหาเชือก
ดีนะแต่นี่ไม่ได้เอาป้ายมา ถ้าเอาป้ายมาเอามาได้แล้วมันไม่สะดวกคนย้าย ลำบาก ที่จอดรถไม่ต้องแย่งกันเลยนะ เยอะเลยนะ เยอะเลยเลือกอะไรเนี่ย ฮะ เป็นร้อยๆคันเลย
ใช่ใช่ พรุ่งนี้งานปิดใช่ไหมเออออกเช้าหน่อยโอ้ต้องบอก
พรุ่งนี้เป็นปีใหม่มงนะคะน่าไปมากนะคะขอบอก คนเยอะมากค่ะถ้าใครไปจะจำได้ค่ะ แต่ปีนั้นไม่ได้ไปอะค่ะ แค่กดแค่นั้นไหนไหนลองพูด
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ทำไมมันไม่ดังอะ
ฮัลโหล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 
โอ้ไม่ มันดังกว่านี้ไหม
ดูดิเข้าแถวบอกสินู่นน่ะ
มาแถวมาแถว
ไม่อันนี้หรือว่าเสียงมันตรงนี้มันดัง
ไม่มันดังนะ
ดังใช่ไหม
ตัวที่แบกนู้นให้พี่ดา
ท้องเป็ดใหญ่เหรอ
ต้องขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
แต่เนี้ยไม่มีอะไรถ้าเผื่อพี่ดาอยากมีเสียงเอ็กโคใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเสียงเอ็กโคก็ผลักลงมา
ถ้าไม่มีพ่อพี่ดาจะเจ็บ
มัน จะเป็นเสียงปกติอย่างเงี้ย
เสียงปกติ
แต่ถ้าเป็นเสียงเอ็กโคก็
ทำไมใหญ่โตจังอ่ะ
เขาได้ยินไหมน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อเหรอ
ลำโพงมันอยู่แค่ตรงนี้
ระวังไฟ
เหรอฮัลโหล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  ไอ้ข้อแบบนั้นเลยเหรอ
ปิดเนี่ย
อ่า
ปิดมันจะเปิดก็กดค้างไว้อ่ะ
ตรงกลางอย่างเดียวอ่ะแล้วก็แอคโคไม่แอคโคก็ตรงนี้แล้วตรงนี้เดี๋ยวไปยุ่งมันใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ใช่ อันนี้เป็นเสียงเบสเสียงอันนี้เสียงแหลมเสียงทุ้มเสียงแหลมอันนี้
อ๋อ
volume ก็แค่นี้เอง
อ๋อ volume นี่เบาหนักแค่นั้นนะ
ใช่
อันไหนอันไหนเสียงดัง volume อ่ะ
volume แต่เนี้ยดังสุดดังสุดแล้ว
และอ๋อดันขึ้นไปเป็นดัน
ดังสุดแล้ว
โอเคขอบคุณอ๋อมาก ช่วยเอาไปตรวจนะให้แล้วชาร์จแบตมาป่ะ มีไหม
มันก็มีไฟอยู่แล้วมีไฟอยู่แล้ว
มีไฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มันหนักไหมน่ะ
เอาไว้ลองจัดแถวโอ้ย
ไหม
แล้วยังดีกว่าโทรโข่ง
เออ
ดีกว่าโทรโข่ง
ไม่ไหวพี่ดาเสียงแห้ง
นุ้ยฝากใส่กระเป๋าด้วย
เสียงแห้งหมดแล้ว
เสียงแห้งแล้วมันไม่เขาไม่ได้ยินเราด้วยอ่ะประเด็น
ดีแล้วเราไม่ต้องตะเบงเสียงวิ่งก็ไม่ทัน
แม่วันอยู่ไหนไม่ต้องนะ
งานล่องเรือเมื่อวานซืนเหมือนกันหนูสงสารพี่ดาเลย
ไอ้พวกนั้นวิ่งคิ้วเลยนะกับอินโดอ๋อ
ตะโกนบางทีตะโกนไม่มีเสียงเลย อ๋อมาแล้วก็มาต้อนรับเลย
แล้วมันจะมีสมาธิไหมมา
แต่วง
ซ้อมไฟเนี่ย
ไม่นี่เขาจะมาซ้อมในงานหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ไม่รู้
เหรอ
ฮะ
ไม่รู้ดิ
กีฬาอ๋อนี่มันกีฬาเขาซ้อมกันกีฬาเฉยๆ ตอนนี้แดดร้อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะทั้ง100กี่คนน่ะ183คนค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้มันร้อนมากเลยค่ะ อุตส่าห์เตรียมเสื้อหนาวมา ก็ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องนันมาแสดง2 ครั้งแล้วค่ะ คือเข้าไปในเวทีเห็นลิบๆอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะให้ดูเวที อันนั้นค่ะคือเวที มองไม่อ่านนะคะข้อความค่ะ เดี๋ยววันนี้เสร็จงานพรุ่งนี้ก็ เป็นงานที่พรุ่งนี้ก็จะไปค้างที่เชียงใหม่เหมือนเดิมค่ะ มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ